ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตากใบขอนำเสนอผลการดำเนินงาน ตามนโยบายข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อสั่งการที่ หนึ่ง ให้ผู้บริหารทุกภาคส่วนในสังกัดนำนโยบายด้านการศึกษาของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภาและนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม Action Plan นโยบายเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ดำเนินการจัดโครงการเสริมสร้างความรู้และป้องกันตัวเองจากภัยพิบัติ เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเรื่องภัยพิบัติต่างๆ จากธรรมชาติและฝีมือมนุษย์มีทักษะในการป้องกันตัวเองจากภัยพิบัติในรูปแบบต่างๆ ได้ โดยมีนายอาริฟินมูซอครูโรงเรียนตากใบเป็นวิทยากรในการบรรยายให้ความรู้ณอาคารอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส บุคลากรสกรระดับอำเภอตากใบพร้อมด้วยคณะกรรมการสสปชตและนักศึกษาร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมรณรงค์หมู่บ้านไม่ขายเสียงและร่วมประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดณพื้นที่ทั้ง แปด ตำบลในอำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ดำเนินการจัดโครงการกีฬาสกรชายแดนใต้เกมระดับอำเภอ โดยได้จัดแข่งขันกีฬาสากลและกีฬาพื้นบ้านได้แก่วอลเลย์บอลเปตองโลมาลอดห่วงและวิ่งกระสอบณสนามกีฬาโรงเรียนตากใบ ข้อสั่งการที่ ห้า ส่งเสริมการคิดวิเคราะห์และการอ่านอย่างเป็นกระบวนการ โดยผู้บริหารครูต้องเป็นต้นแบบ กิจกรรมสคสปันสุขสนุกกับการเรียนรู้ในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเกมบิงโกอ่านดีมีสุขสนุกลุ้นโชคกระดานประสมคำพาเพลินกล่องสุ่มลาบูบูฝึกอ่านกล่องสุ่มลุ้นโชคเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความสุขและการเรียนรู้อย่างสนุกสนานและมอบเป็นของขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่เด็กและประชาชนในพื้นที่อำเภอตากใบจัดขึ้นณองค์การบริหารส่วนตำบลพร่อนและสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาเทศบาลเมืองตากใบ บุคลากรสกรระดับอำเภอตากใบร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านแบบบูรณาการร่วมกับกิจกรรมฝึกทักษะอาชีพกิจกรรม อ่านได้ให้เลย และกิจกรรมเกมกระดานประสมคำพาเพลินในโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการแก้ไขปัญหาของประชาชนแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ได้มีการประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาใหม่ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายกฤษดาสุขสบาย นายอำเภอตากใบเป็นประธานในพิธีณโรงเรียนบ้านแคแบะหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลนานาค อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส จัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับนักศึกษาตามโครงการส่งเสริมทักษะภาษาไทยในมุมเรียนรู้ตามอัธยาศัยในสถาบันศึกษาปนเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้ความเข้าใจการสื่อสารภาษาไทยมีทักษะการอ่านภาษาไทยการเขียนเรียงความและได้ฝึกการคัดลายมือและฝึกคำจำศัพท์ภาษาไทยในสามสถาบันปนคือสถาบันศึกษาปนดารุสาลาม สถาบันศึกษาปนอินซาดินอาบริยาตินอามูลและสถาบันปนอันมูฮัมมัดีวิทยาอำเภอตากใบ เข้าร่วมประชุมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอตากใบครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมหอมกระดังงาที่ว่าการอำเภอตากใบ เข้าร่วมการประชุมขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาเยาวชน นีส Youth Not in Employment Education or Training ในพื้นที่จังหวัดนำร่องสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายปรีชาหมอเจริญปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มบริหารงานปกครองเป็นประธานณห้องประชุมหอมกระดังงาที่ว่าการอำเภอตากใบ